สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ อาอาจจะเจอกันค่ำๆนะคะวันนี้นะคะ น้ำติดธุระเนาะนะคะวันนี้น้ำมีสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมห้าองค์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีดสามกษัตริย์นะคะสาลิกานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดปากกานะคะอันนี้เป็นสาลิกานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ น้ำจะให้ดู สิงงาแกะนะคะทุกท่านนะคะ มองเห็นชัดไหมคะนะคะ น้ำจะให้ดูสิงงาแกะนะคะทุกท่านเนี่ยเล็กๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็น แบบสิงงาแกะแกะด้วยมือนะคะทุกท่านช่างแกะด้วยมือเนาะแล้วให้หลวงพ่อท่าน ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะใช้รอยสิวรอยสวรรค์ค่อยซ้อค่อยตอกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะสิงสามขวัญนะคะทุกท่าน ค่ะสิงสามขวัญเป็นงาเก่างาแก่เนาะอาจจะถูกแดดถูกลมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเขาก็จะออกแบบเหลืองๆอย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะถ้าเป็นงาแกะที่งาที่แกะสลักแล้วทำพิธีปลุกเสกแล้วก็เขาจะเอามาใส่ล็อกเก็ตเลยอันนั้นจะขาวนะคะทุกท่านแต่อันนี้ถูกแดดถูกลมเนาะนะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะคะสิงห์สามขวัญนะคะทุกท่านค่ะมีความสวยงามเข้มขลังค่ะเพราะว่า พุทธคุณของท่านเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนมีดทุกประการเลยนะคะทุกท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของมนต์ดำนะคะทุกทุกวิญญาณ เล่ร่อนนะคะทุกท่านนะคะ ป้องกันภัยได้ทุกอย่างรอบครอบด้านเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยใส่พระเนาะ บางบางท่านก็อาจจะ อชอบใส่พระหรือว่า บูชามีดหลวงพ่อเดิมไปก็ปกปักรักษาเนาะนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็คน อาจจะวัยรุ่นนะคะทุกท่านเลยค่ะหรือว่าเรา มีลูกมีหลานผู้ชายนะคะทุกท่านบูชาไปใส่ล็อกเก็ตไว้นะคะให้เขาใส่ที่ไว้ที่คอนะคะทุกท่านบางครั้งก็อาจจะขับรถไปไหนมาไหนเนาะนะคะป้องกันภัยต่างๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ป้องกันป้องกันป้องป้องกันภัยต่างๆเอ่อเรามองไม่เห็นเนาะนะคะบางครั้งลูกหลานเราออกจะขับรถไปเที่ยวดึกๆดื่นๆเนาะกลางค่ำกลางค่ำกลางคืนหรือว่า เดินทางต่างที่ต่างถิ่นนะคะทุกท่านอาจจะไปค้างอ้างแรมนะคะถ้าท่านใดมีลูกลูกชายนะคะทุกท่านอาจผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะผู้หญิงใส่สวยมากๆเลยนะคะทุกท่านอาจจะมีล็อกเก็ตที่สวยๆนะคะทุกท่านให้เราเลือกนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ให้เราเลือกใส่นะคะ ทุกท่านอาจจะล็อกเก็ตทองหรือว่าเป็นนาคเป็นเงินอะไรนั่นค่ะ ใส่ล็อกเก็ตนะคะเท่าเล็กๆอย่างนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยเท่าเหรียญสิบเหรียญห้าค่ะ นี่เหรียญห้าเนี่ยเหรียญสิบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะแต่ละองค์จะไม่ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูดีๆจะไม่เหมือนกัน แต่เป็นสิงห์สามขวัญค่ะ ทุกท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนค่ะ เรามารับชมมีดสาริกานะคะ ทุกท่านสามกษัตริย์นะคะ นาคเงินทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ งาก็จะเป็นงาเก่างาแก่เนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ นาคนะคะ นาคเงินทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสาริกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เสมาใบโพโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน รองเลือดก็ลึกค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหล็กก็ออกเงาเงาดำๆนะคะ ทุกท่านก็จะไปผสมเหล็กน้ำพีนั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะ ผสมเหล็กน้ำพีเนาะเพราะว่าเหล็กน้ำพีเป็นเหล็กที่มีพุทธคุณแล้วก็เป็น เหล็กมงคลนะคะ ทุกท่านที่เอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝักสี่นิ้วกว่าๆเนาะเฉพาะใบมีดก็สองนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดปากกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดปากกาสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับพกพานะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านพกได้นะคะ เสมาใบโพธิ์ค่ะ ท่านหญิงท่านชายพกติดกระเป๋าได้นะคะ ทุกท่านเวลาเราขับรถไปไหนมาไหนเนาะป้องกันภัยต่างๆนะคะลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของบางครั้งอาจขับรถ ไปไหนนะคะ ทุกท่านดึกๆดื่นๆเนาะเราไม่รู้ว่าตรงณที่นั้นมีอุบัติเหตุหรือว่าเป็นผี วิญญาณที่เล่ร่อนนะคะ ทุกท่านบางครั้งเขาอาจจะ ประสบอุบัติเหตุแล้ววิญญาณไม่ไปไหนบางครั้งเราอาจจะดวงตกเนาะนะคะ ถ้าเราบูชามีดหลวงพ่อเดิมไปนะคะ ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ บอกชื่อนามสกุลนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาเราเนาะนะคะ ท่านจะได้ช่วยปกปักรักษาป้องกันภัยได้นะคะ ทุกท่านอย่ารอให้เกิดขึ้นนะคะ ทุกวันนี้ยังมี ผีมีวิญญาณเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านนะคะลมพัดลมเพนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดปากกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สำหรับพกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เราไว้หน้ารถหรือไว้เก๊ะรถก็ได้เลยค่ะ หรือเราจะเอาใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ จะป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมเล่มนี้นะคะ อันนี้ก็มีดปากกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามงาฝักงาเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆเลยเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงแหมนี่เป็นเงินนะคะเนาะค่ะ มีความละเอียดอ่อน มีความสวยงาม งาก็จะงาเก่างาแก่เนาะ แตกเป็นระแหงนะคะ ทุกท่านอาจจะอาจจะเป็นเอ่อ เป็นริ้วๆเป็นรากชีก็คือมีอายุนะคะ ทุกท่านนะคะ เขามีอายุยาวนานมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจุดๆนี่ไม่ใช่สนิมนะ เป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ทักทายมาพูดมาคุยนะคะ ต่อรองราคาคุยราคากันได้ค่ะทุกท่าน ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะคะ โทรมาแล้วก็อาจจะปรึกษาถามไถ่กันเนาะนะคะ ทุกท่านนะคะ หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะเผื่อ ชอบ อี พี ไหนน้ำจะวิดีโอให้ดูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะถ่ายให้ดูรายละเอียดนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดปากกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ